ขอต้อนรับทุกท่านสู่โลกแห่งการเรียนรู้ ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษก โรงเรียนพะเยาพิทยาคม ซึ่งเป็นสถานที่ที่รวบรวมความรู้ ข่าวสาร และความบันเทิง เพื่อให้บริการแก่นักเรียน คณะครู เจ้าหน้าที่ และบุคลากรโดยทั่วไปของโรงเรียน ในทุกๆวันจะมีนักเรียนและครูเข้ามาใช้บริการต่างๆจากห้องสมุด อาทิเช่น บริการให้อ่านและศึกษาค้นคว้า บริการยืมคืนวัสดุสารนิเทศ และบริการคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเป็นต้น คณะกรรมการบริหารงานห้องสมุดประกอบด้วย หัวหน้างานห้องสมุด รองหัวหน้างานห้องสมุด ครูบรรณารักษ์ ครูช่วยงานห้องสมุด เจ้าหน้าที่ห้องสมุด และเจ้าหน้าที่ทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดของเรามีจุดเด่นคือ พื้นที่กว้างขวาง โอ่โถง มีที่นั่งอ่านและศึกษาค้นคว้ากว่า สองร้อย ที่นั่ง จึงทำให้สามารถจัดมุมค้นคว้าต่างๆ ได้อย่างเป็นสัดส่วนและดูสวยงาม มุมวารสารและหนังสือพิมพ์ มุมหนังสือทั่วไป มุมเทิดพระเกียรติ มุมหนังสืออ้างอิง มุม Computer Service Zone Internet Zone ลานชวนอ่าน มุมหนังสือนวนิยายและวรรณกรรมสำหรับเยาวชน และมุมที่เป็นที่ชื่นชอบของนักเรียนก็คือมุม mini theater ในด้านการบริหารจัดการทรัพยากรสารนิเทศ ก็ได้มีการนำระบบห้องสมุดอัตโนมัติมาใช้ในการบริหารจัดการ นักเรียนสามารถสืบค้นได้ทางระบบอินเทอร์เน็ต และสามารถตรวจสอบสถานภาพการยืม การคืนวัสดุสารนิเทศของตนเองได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก เราเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการยืมคืน ด้วยการใช้ระบบห้องสมุดอัตโนมัติในการให้บริการจองหนังสือออนไลน์ แนะนำหนังสือน่าอ่านทางหน้าเว็บไซต์ และให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการให้บริการด้วยความเต็มใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส เพื่อให้ผู้ใช้บริการมีทัศนคติที่ดีต่อห้องสมุด ในส่วนของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ห้องสมุดก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง และหลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญของการอ่าน มีนิสัยรักการอ่านและการค้นคว้า ทุกครั้งที่จัดกิจกรรม จะมีนักเรียนและครูให้ความสนใจกับกิจกรรมของห้องสมุดเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีความแปลกใหม่ สนุกสนาน และเสริมทักษะในด้านการอ่านให้แก่ผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ตัวอย่างเช่น กิจกรรมตามหายอดนักยืม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ อาทิเช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ และคณิตศาสตร์ การบริหารงานห้องสมุดในทุกๆด้าน ได้รับความร่วมมือจากบุคลากรในโรงเรียนด้วยดีมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ซึ่งเป็นผู้ใช้บริการส่วนใหญ่ของห้องสมุด คุณครู และผู้บริหาร ซึ่งมองเห็นความสำคัญของห้องสมุดและการอ่าน จึงทำให้ห้องสมุดของเราได้รับการพัฒนา จนได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พะเยาเขตหนึ่ง ให้เป็นห้องสมุดมีชีวิต ที่จัดกิจกรรมเป็นแบบอย่างที่ดีระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง